สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับช่องนิวัฒน์ตาสว่างนะครับหรือโน๊ตศาสตรานะครับช่องที่แบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับมีดหมอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับมีดแท้ดูยังไงนะครับ มีดที่เล่นหาตามมาตรฐานสากลดูตรงไหนนะครับท่านใดที่สนใจ ศึกษาเรียนรู้นะครับก็ติดตามได้ที่ช่องผมนะครับช่องนิวัฒน์ตาสว่างใน YouTube นะครับแล้วก็ ใน Facebook ก็ชื่อเดียวกับ YouTube นะครับนิวัฒน์ตาสว่างเหมือนกันแล้วก็จะมีเพจของผมนะครับเพจโน๊ตศาสตรานะครับเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับท่านใดที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับ มีดหมอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มี พี่ๆน้องๆนะครับหลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามามากเลยว่าเกี่ยวกับ คาถาบนใบมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนที่ ตอกลงไปบนใบมีดเนี่ยส่วนมากเนี่ยท่านตอก คาถาอะไรลงไปบ้างนะครับแล้วก็ มีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ยงาน เขาสมอคอนเนี่ยมีหลายๆหลวงพ่อนะที่ทำขึ้นมาโดย ใช้ช่างวัดเขาสมอคอนเนี่ยแต่ว่าคาถาเนี่ยจะแตกต่างจากหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเนี่ย เราควรจำคาถาต่างๆที่ หลวงพ่อเนี่ยได้กำกับช่างมีดให้ตอกไว้ในมีดเนี่ยซึ่งจะเป็นคาถาหลักเลยที่ใช้บ่อยๆนะก็จะมีอยู่ไม่กี่คาถาเท่านั้นเองก็จะมี คาถาอาวุธพระเจ้าซึ่ง มีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ยจะเป็นอาวุธ4นะครับจะเป็นอาวุธ4ส่วนทางหลวงพ่อเดิมเนี่ยบางทีจะเป็นอาวุธ5อะไรพวกนี้นะครับแต่หลวงพ่อบุญมีเต็มสูบเลยแล้วก็จะ อาวุธ4แล้วก็จะมีคาถา พระเจ้า16พระองค์พุทธสังมิอิสวาสุอะไรพวกนี้นะครับจะปากษะอะไรพวกนี้นะครับก็พอดีได้มีด ช่างตีเล่มนี้มานะครับเนี่ยมีเล่มนี้ซึ่งเป็นมีดที่สวยสมบูรณ์มากเลยเล่มหนึ่งนะครับเป็นช่างตี ยุคกลางช่วงต้นนะหรือช่วงต้น มีดยุคต้นช่วงปลายประมาณนั้นนะครับแต่เล่มนี้เป็นเล่มที่ มีความสวยสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ลงคาถาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับปกติเนี่ย มีดที่พบบ่อยๆก็จะไม่ได้ตอก คาถาลงไป เยอะ ขนาดนี้นะครับสำหรับมีดไซส์กลางขนาดนี้นะครับไซส์9นิ้วกว่าๆไม่เกิน10นิ้วเนี่ยส่วนมากก็จะลงคาถา พวกอาวุธพระเจ้าพวก คาถาพระเจ้า5พระองค์อะไรอย่างเงี้ยครับยันธาตุต่างๆเท่านั้นแต่เล่มนี้ พอดีเห็นว่า มีหลายท่านถามเกี่ยวกับคาถาที่ลงในมีดหลวงพ่อบุญมีแล้วก็ เล่มนี้ลงคาถาไว้ค่อนข้างครบแล้วก็ลงไว้เยอะนะครับก็จะมาชี้ดูกันว่าตรงไหน ที่เป็นคาถาอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อบุญมีก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวมีดกันก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนกันนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดงาช่างตีนะครับเป็นมีดงาช่างตีใบเนี่ยเป็นเหล็กขาวนะครับไม่ใช่สแตนเลสนะเป็นเหล็กขาวนะครับเหล็กขาวกับสแตนเลสเนี่ยบางคนเนี่ยคิดว่าจะเป็น โลหะเดียวกันจริงๆไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับสแตนเลสก็เป็นสแตนเลสสแตนเลสเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ โลหะที่ออกมาจากโรงงานนะครับซึ่งมันจะเป็นผ่านการรีดผ่านเครื่องอัดมารีดมานะครับซึ่งมันจะมีร่องรอยการรีดออกมาแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กขาวเนี่ย ส่วนมากนะครับแล้วแต่สูตรช่างนะครับ ตามความเข้าใจของผมนะมันแล้วแต่ว่าใครจะผสมอะไรลงไปยังไงแต่ว่าเขาจะทำการ เคลือบแข็งชุบแข็งไม่ให้มันเงางามแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเนื้อเหล็กเนี่ยเนื้อเหล็กนะครับ เนื้อเหล็กเนี่ยมันจะค่อนข้างเรียบๆนะมันจะไม่มีเส้นแบบรีดเหมือน ลองไปสังเกตพวกช้อนสแตนเลสในครัวนะครับมันจะมีร่องรอยของ เครื่องจักรอะนะแต่ว่าถ้าเป็น เหล็กขาวเนี่ยมันจะ ผิวมันจะเรียบนะเรียบมันเกิดจากการตีชุบนะครับทำเป็นกรรมวิธีของช่างสมัยก่อนนะเหล็กขาวเนี่ยมีมานานแล้วครับสมัยหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมก็มีมาแล้วนะครับสำหรับเหล็กขาวไม่ใช่โลหะที่ สมัยใหม่นะครับเป็นเหล็กโบราณนี่แหละอยู่ที่ว่าช่างเขาจะมี สูตรทำขึ้นมายังไงแต่ละช่างไม่เหมือนกันบางครั้งเนี่ย บางคนก็ทำแข็งแต่ว่าเปราะบางครั้งก็เหนียวแล้วแต่นะครับว่าเขาจะผสมอะไรลงไปยังไงนะส่วนเล่มนี้มันเป็นมีดที่ มีความสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยดูเชือก ลักษณะเชือกเบอร์เชือก เห็นไหมครับเนี่ยเป็นยุคเก่ายุคแรกๆเลยจะเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะเชือกไนลอนนะ ลักษณะอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยเป็นมีดที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้สมบุกสมบันเลย <coughs> ก็รอยอุดเก่าธรรมชาตินะครับลายตอกคมชัดลึกเนี่ยลายช่างตีนะครับเห็นไหมครับช่างตีเอกลักษณ์เขาเนี่ยฝักมีดเนี่ย แหมตัวปลายเขาจะยาวอย่างนี้นะครับส่วนตัวท้ายเนี่ยเขาจะสั้นแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เลยถ้าเจอยาวๆท้ายสั้นแบบเนี้ยเห็นแค่ฝักก็รู้แล้วว่าเป็นงานช่างตีนะจำไม่ง่ายเลยแล้วก็ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากนะครับ เข้ามายุคต้นช่วงปลายๆถึง ยุคปลายเนี่ยก็ช่างตีจะตอกลักษณะคล้ายๆตัวเจอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม จะเป็นช่างตีดูง่ายนะครับช่างตีเป็นมีดที่เป็นช่างที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนดูง่ายนะเอามาว่าที่คาถากันนะครับ คาถา ของมีดเล่มนี้นะครับตอกไว้ค่อนข้างครบสมบูรณ์มากเลยนะครับคาถาหลักๆที่หลวงพ่อมีใช้ไม่ขาดเลยนะก็จะเป็นคาถาอาวุธพระเจ้าซึ่งเล่มนี้ก็ลงไว้คืออาวุธ4นะครับก็คือตรงนี้นี่เองเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่เราถ้าเราเจอตัวคล้ายๆตัวเจตัววรรคแบบเนี้ยนะ ก็คือคาถาอาวุธพระเจ้านั่นแหละก็คาถาที่ลงไว้เป็นอาวุธ4นะครับอาวุธ4เนี่ย คาถาที่ตอกไว้เนี่ยก็จะตอกว่าสักกัสสะ วชิราวุธังนะครับวรรคตรงนี้นะครับแล้วก็เวสสุวรรณนัสสะคาถาวุธังนะครับแล้วก็จะเป็นอากะวัตกัสสะ สัทธาวุธังนะครับยมมนัสสะนายนะ นาวุธังนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะกำกับด้วยนะโมพุทธายะนะมาพัทธะนะโมพุทธายะนี่ก็คือคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แล้วก็ส่วนนะมาพัทธะนี่ก็คือยันธาตุนะครับดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับส่วนคาถาเนี่ยอานุภาพของคาถาเนี่ยโบราณว่าไว้นะครับว่า ถ้าบ้านใดมีทูตผีปีศาจดุร้ายนะครับหรือไปที่ใดที่มีที่ ทูตผีปีศาจดุร้ายนะครับแล้วก็มีอันตรายจากผู้คนต่างๆนะครับใช้คาถาบทนี้นะครับสามารถ ปกป้องทูตผีปีศาจการกระทำต่างๆได้จนหมดสิ้นนะครับสามารถ ใช้ได้สารพัดในการปกป้องคุ้มครองอันตรายต่างๆเพราะว่าอาวุธต่างๆอาวุธสี่เนี่ยเป็นอาวุธของ เรียกว่าเทพแล้วก็ เทวดาต่างๆนะที่ มีฤทธิ์มากนะครับคาถานี้สามารถใช้อุป ทานได้ หลายอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังกำกับไว้ด้วยยันพระเจ้าห้าพระองค์ซึ่งเป็นมงคลนะครับต่อด้วยยันธาตุนะซึ่งควบคุมพวกดินน้ำลมไฟอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็นคาถาอาวุธพระเจ้าแล้วก็กำกับตรงนี้นะครับเนี่ยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยันตุ๊กตานะครับเนี่ยตุ๊กตา กำกับด้วยตัวอิสวาสุ ยันอิสวาสุเนี่ยก็คือ คาถาบูชาพระรัตนตรัยนั่นเองก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะครับก็ตัวอิเนี่ย ตัวอินี่ก็คือย่อมาจากอิติปิโสนะครับเป็นคำสรรเสริญพระพุทธเจ้านะครับ สุวาเนี่ย สุวาคือตัวนี้นะครับสุวาเนี่ยเป็นคำสรรเสริญพระธรรมส่วนสุเนี่ยเป็นสุปฏิปันโนนะครับสุปฏิปันโนก็คือสรรเสริญพระสงฆ์อันนี้ก็เป็นอิสวาสุนะครับก็จะเป็นคำสรรเสริญพระรัตนตรัยนะครับเสร็จแล้วก็ต่อด้วยยันตุ๊กตานะครับยันตุ๊กตาเนี่ยเป็นตัวนี้ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตรงปลายเนี่ยอ่านว่าพุทธสังมินะครับพุทธสังมิเนี่ย ก็คือคาถา เขาเรียกว่าคาถายอดศิลป์นะครับคาถายอดศิลป์เนี่ย อุปเทกุทาการใช้เนี่ย เกี่ยวกับด้านทางด้านเมตตาแล้วก็อยู่ยงคงกระพันนะครับ ก็ตรงนี้จะอ่านว่าพุทธสังมิตัวนี้เนี่ยลงบ่อยมากโดยเฉพาะพวกมีดเล็กๆนะครับมีดเล็กๆมีดปากกาต่างๆเนี่ย ท่านจะลงพวกนะโมพุทธายะแล้วก็กำกับด้วยคาถาตัวเนี้ยเนี่ยพุทธสังมินะครับเนี่ยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนในคาถานี้เขาใช้เกี่ยวกับพวก กำบังกายอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยคาถาพวกนี้ต้องคน จิตถึงนะครับจิตถึงแล้วก็ มีญาณที่ถึงนะครับถึงจะทำได้นะครับแต่ว่าคาถานี้หลวงพ่อบุญมีเนี่ยใช้บ่อยมากนะครับเป็นคาถาพุทธสังมิส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นะโมพุทธายะก็คือยันพระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ แล้วก็ต่อด้วย นะมะพะทะนะครับนะมะพะทะแล้วก็นะนะมะอะอุนะครับนะนะมะอะอุคาถาตรงนี้ในเชิงอุเทการใช้เนี่ย ก็ใช้ได้หลายอย่างแล้วแต่อาราธนาเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยส่วนมากเนี่ย จะ ตอกบ้างไม่ตอกบ้างนะครับแต่ว่า คาถาตัวนี้ก็เป็นคาถาพระเจ้าที่บอกพระองค์นะเล่มนี้ลงค่อนข้างเต็มมากเลยนะครับคาถาต่างๆเนี่ยพระเจ้าที่บอกพระองค์เนี่ย ก็จะได้อ่านว่า อันนี้นะครับ นะมะนะอะนะครับแล้วก็นกนะกะนะครับ กอนอะนะครับนะอะกะอังนะครับนะอะกะอังนะอะกะอังนะครับนี่แค่ตรงนี้นะครับเป็นคาถาพระเจ้าที่บอกพระองค์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคาถาเนี้ยก็จะมีใน มีดหลวงพ่อเดิมด้วยที่ตอกลงไปในตัวนาคตรงข้างๆตัวนาคนะครับก็คือคาถาตัวนี้แหละนะใช้ได้สารพัดเหมือนกันนะครับเนี่ยอุปเทอุปทาการใช้เนี่ยใช้ได้สารพัดเหมือนกันเรียกว่ารีดเล่มนี้ ลงคาถาไว้ค่อนข้างครบนะครับส่วนตรงนี้ก็คือคาถาพระเจ้าอมโลกนะครับหรือนะโมพุทธายะซึ่งดัดแปลงนะครับแต่ตัวนะโมพุทธายะเนี่ยท่าน ทำการประดิษฐ์ให้เป็นรูปเหมือน เป็นยันนะครับเป็นยันเขียนย่อขึ้นมานะมีตัวนะโมพุทธายะได้ซ้อนกันอยู่นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะมะพะทะยันธาตุดินน้ำลมไฟนะครับดังนั้นเนี่ยมีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ย จริงๆเนี่ยลงแค่คาถา พระพุทธเจ้า บทเดียวนี้ก็เรียกว่า ครอบจักรวาลแล้วนะครับแต่ว่ามีดของท่านเนี่ยลงคาถาไว้ค่อนข้าง เต็มสูบเต็มแม็กเลยนะครับเต็มแล้วก็ เต็มสูตรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมีดของท่านเนี่ยแค่ตัวอักขระ โบราณที่ตอกใบมีดเนี่ยก็ขลังมากแล้วนะครับแล้วก็ท่านก็ทำการ ปลุกเสก อย่างดีนะครับทำให้มีดหลวงพ่อมีเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นมีด ผมว่าเป็นหนึ่งเดียวนะที่ ลงคาถากำกับไว้บนใบมีดแล้วก็ทำได้สวยงามนะระดับ แบบว่า ไม่มีใครเหมือนนะใน เครื่องรางมีดหมอเนี่ยมีดหลวงพ่อบุญมีเนี่ย ทำมีดเนี่ยแล้วก็ต่ออักขระต่างๆเนี่ย ได้สวยงามนะครับแล้วก็จัดวางเนี่ยแต่ละช่างเนี่ย ทำได้สวยงามวันนี้ก็ นำให้ดูนะครับเป็นมีด ช่างตีนะอันนี้ก็จะบางคนก็ตีเป็นยุคกลางนะยุคกลางช่วงต้นๆได้แล้วก็จะเป็นยุคต้นช่วงปลายๆก็ได้นะเพราะว่าเป็นงานหล่อเนี่ยดูลักษณะมีดแท้นะครับ เห็นไหม งานเขาจะเรียบร้อยนะครับดูแล้วจำเนี่ยมีดแท้มันดูไม่ยากนะครับเนี่ยเพราะว่า ความเรียบร้อยของงานเนี่ยมันจะ ดู smooth อ่ะมันจะไม่ดูขัดหูขัดตานะครับจะจำไว้นะครับมีดเนี่ย เล่น แท้เนี่ยมันต้องแท้ครบทั้งทุกองค์ประกอบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเล่มนี้ก็ นำมาให้ดูกันเพราะว่าน่าเอาดูเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับคาถานะลงไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ครบนะครับเล่มนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับเกี่ยวกับคาถาต่างๆที่ลงบนมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้นะครับเริ่มจากศรัทธาก่อนแล้วค่อยสะสมนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการศึกษาเรียนรู้ก็อย่าลืมไปดูที่เพจโน๊ตศาสตรานะครับที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยนะครับแล้วก็ Facebook ผมก็ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับนิวัฒน์ตาสว่างนะพิมพ์ไปจะเจอเลยนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นมานะครับก็กลุ่ม ชื่อยาวหน่อยนะครับ กลุ่มมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนและพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับกลุ่ม มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน และพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับ ฝากไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวก็มีมีดอะไรที่น่าเอามาแบ่งปันเป็นความรู้ให้ศึกษากันเนี่ยก็จะนำมา ลงไว้ให้ดูกันอีกครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ